leelawadeeholiday เราขอพาคุณผู้ชมมากันที่มาเก๊าแหล่งรวมวัฒนธรรมที่หลากหลายทั้งความเชื่อและมนต์เสน่ห์ในยามค่ำคืน ที่ดึงดูดให้ทุกท่านได้มาสัมผัส กับมาเก๊าดินแดนที่ไม่เคยหลับไหล
ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นประเทศจีนนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหงั้นเราไปเที่ยวจีนดีกว่า
คุณผู้ชมครับเราเดินทางจากกรุงเทพมาด้วยแอร์มาเก๊านะฮะมาเที่ยวที่นี่นะครับสองชั่วโมงกว่าๆนี่
สุดยอด อืม สองชั่วโมงสิบนาที
<laughs> เรียบร้อยเลยวันนี้จะพาคุณผู้ชมไหว้พระขอพรกันนะครับแช่มชื่นสิริมงคลกันทั้งเทป Leelame เลยนะครับเดี๋ยวจะเริ่มต้นที่ศาลเจ้าพ่อเสือก่อน
เนื่องจากว่าตอนนี้ช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนแล้วจะขอพรเผื่อท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับ อ่าใกล้ตรุษจีนครับ ไปครับ
ไปครับ
เนื่องจากในช่วงวันตรุษจีนปีนี้ทาง Leelame ขอนำเสนอการเข้าสักการะเพื่อเสริมสิริมงคลกับวัดทำกงที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านโคโลอานโดยถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง เพื่ออุทิศให้แก่เทพทำกง
คุณผู้ชมนี่ครับเรากำลังจะเข้าไปไหว้แล้วนะครับศาลเจ้าพ่อเสือเนาะเราใช้คำนี้คุณผู้ชมครับหรือท่านทามกงนะครับคุณผู้ชมครับเทพทามกงนี่อยู่ในลัทธิเต๋านะครับปกปักรักษาหมู่บ้านโคราอานตรงนี้เกาะโคราอานนี่สมัยก่อนนี่อยู่กันมี สามพัน คนโดยประมาณนะ สามพัน ครอบครัวนะครับออกไปทำมาหากินหา
อืม
ปลาหาอะไรแบบนี้นะฮะ
ชาวประมงพวกนี้อ๋อผ่านไปผ่านมา
ชาวประมงแล้วก็ นิยมแปลงตัวเองเป็นเด็กผู้ชายมั่งปรากฏกายให้คนเห็นเป็นเด็กผู้ชายหรือว่าเป็นคุณผู้ชายที่อายุประมาณหนุ่มๆหน่อยประมาณนี้ก็เลยเป็นภาพจำว่าท่านจะเป็นหนุ่มๆหน่อยชาวโครอานเองที่ไปอยู่ที่อื่นนะฮะในช่วงของเทศกาลเนี่ยออกจะกลับมาทุกคนจะต้องกลับกลับมารำลึกบ้านเกิดมาไหว้ท่านนะฮะอย่างน้อยนี่คนโครอานนี่ค่อนข้างนับถือท่านมากเราวันนี้เรามาขอพรนะฮะขอพรในเรื่องการค้านะฮะการออกไปทำงานข้างนอก
อ๋อปรากฏปรากฏ อื ม ก็กลับมา อ๋อ อืมครับ
นะครับให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับเจอแต่คนดี เข้าข้างในคุณผู้ชมฮะคนมาเก๊าเนี่ยแนะนำว่าเรามาไหว้เนี่ยเราควรจะก้าวเท้าซ้ายนะฮะข้ามธรณีประตูเข้าไปนะฮะซ้ายนี่คือเสือคุณผู้ชมครับการเข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กรุณาก้าวเท้าซ้ายเข้าแล้วขาออกเนี่ยเราก้าวเท้าขวานะครับขวานี่ถือว่าเป็นมังกรถือโชคลาภประมาณหนึ่งเลยฮะเชิญครับ
อ่า
แล้วคุณนิรุตสอนว่าห้ามเหยียบเลยตรงนี้ไม่ได้เลยคุณนิรุตสอนผมมานานแล้ว
ห้ามเหยียบไม่ได้ แฟว
นี่เอาซ้ายเข้าอย่างนี้แล้ว
เราก็ได้เครื่องไหว้แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาแนะนำนะครับ
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเคอะเขินอะไรเลย
เรามีเจ้าหน้าที่ทางทางวัดคอยดูแลเรียบร้อยนะฮะ คุณผู้ชมมาคำนับสามครั้งก่อน ก็เดี๋ยวเราไปจุดเทียนข้างนอกมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนี่ฮะทางวัดน่ารักนะคุณผู้ชม
เออไปช่วยไปช่วย อ่าอ่าดูดิดูดิ
อ่าเธอให้เราไปจุดเทียนด้านนอกนะครับ เราจะออกฝั่งซ้ายนะฮะแล้วก็เท้าขวานะฮะฟึบมาอย่างนี้เลยคุณรุชเชิญครับ
โอเค
นี่คุณผู้ชมฮะเราก็จะจุดเทียนสองเล่มนะฮะหลักการก็คือโดยส่วนใหญ่ก็จะปักทางซ้ายก่อนนะครับ เทียนนี้ถือว่าเป็นการนำแสงสว่างให้กับชีวิตนะฮะ ต้องใช้กระบวนการจุดที่ค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยนะ เอามือขวาจับก่อนแล้วมือซ้ายประกบอย่างนี้นะครับ
ขึ้นไปสูงกว่ามือขวาหน่อย
อ่าอย่างนี้แล้วก็เวลายกคุณผู้ชมฮะก็ยกมาประมาณหว่างคิ้วเหมือนกับมีดวงตาที่สามเป็นการไหว้เทพเอ้อหลางนะฮะเปิดเนตรทำให้เรามีความกว้างไกลนะฮะ ในชุดไหว้ที่ทางทางศาลจัดให้นะคุณผู้ชมครับก็มีเรื่องธูปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราไหว้ครบแล้วตรงนี้เป็นเรื่องของกระดาษเงินกระดาษทองนะฮะกระบวนการส่งให้เจ้านะฮะก็ต้องผ่านไฟคุณผู้ชมครับก็คือการเผาส่งไปให้นะครับ เดี๋ยวเราเราเราอากาศทางนี้ก่อนป้าเออเชิญครับเชิญครับนี่ตรงนี้
เรามากราบก่อนมากราบก่อนอ่าพี่เอ๋นำก่อน อ้าวได้
ครับ เห็นไหมคุณผู้ชมอย่างที่ผมเรียนว่าดูจะเป็นหนุ่มหน่อยนะครับส่วนใหญ่จะแปลงร่างมาเป็นหนุ่มๆแบบนี้คุณผู้ชมครับหรือไม่ก็แปลงมาเป็นเด็กเด็กหนุ่มมาช่วยชาวประมง
เรามี
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
อ๋อไม่ใช่
คุณ <laughs> ผู้ชม
ไม่มีอะไรง่าย
ครับ
นี่คือการสอนให้เรามีสมาธิ
ครับ
เหลือธูปเลยเรายังไม่ได้จุด
ใช่ยังมีอีกนะ
ใช่
หนึ่งเคล็ดกรรมมาคุณผู้ชม
งั้น เราไปจุดธูป
นี่คือแค่ศาลแรกฮะเดี๋ยวไปศาลต่อไปหลายเรื่องที่
นี่เป็นตรุษจีนไงเราก็อยากจะไหว้ทุกท่านทุกท่านเลยไหว้บรรพบุรุษไหว้
ครับ วาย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  ครับไปกันเลยเชิญครับ
อื ม นี่ไปทางนี้ไปทางนี้เลยตรง
ทางนี้เหรอ โอ้
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย leelawadeeholiday